รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดยโสธรเปิดโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข มุ่งให้อสมมั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็งและเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี พร้อมเปิดอาคารผู้ป่วยนอกและอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุขภายใต้หลักการอสมมั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็งคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี พร้อมมีคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารเขตสุขภาพที่สิบร่วมงานในครั้งนี้ โดยมีว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายแพทย์วิทยาวัฒนเรืองโกวิทนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขยโสธรหัวหน้าส่วนราชการคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย คนร่วมให้การต้อนรับ เมื่อนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรมีขบวนรำเซิงบั้งไฟนำคณะเข้าสู่บริเวณงานพี่น้องอสมปรบมือและร้องเพลงมาร์ชเพื่อแสดงพลังความสามัคคีของอสมให้การต้อนรับ
ช่วยเหลือคนไทยเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายความตายเมื่อไรก็ช่าง พวกเรากัน ใจต่อใจล้นเรื่องอสมขอคนทั่วทุกเมือง เข้าใจเรื่องเรื่องของการปฐมพยาบาล
จากนั้นว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวต้อนรับต่อด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวรายงานถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข และนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวเปิดงาน และพบปะพลังมวลชนที่มาร่วมงานพร้อมให้คำแนะนำอสมเกี่ยวกับการนับขาบและการลดโรค เอ็น ซี ดี ได้มอบเครื่องช่วยฟังจำนวน สาม เครื่อง และรับมอบของที่ระลึกของจังหวัดยโสธร จากรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร จากนั้น นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธาน ตัดริบบิ้นเปิดอาคารผู้ป่วยนอก และอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลคำเขื่อนแก้ว โรงพยาบาลคำเขื่อนแก้ว เป็นโรงพยาบาลระดับ เอส ขนาด หกสิบ เตียง เป็นโหนดที่ดูแลให้บริการ ทั้งอำเภอคำเขื่อนแก้ว และพี่น้องประชาชน เขตโซนใต้ของยโสธร ซึ่งมีผู้มารับบริการผู้ป่วยนอก เฉลี่ย สามร้อยเจ็ดสิบสาม คนต่อวัน และผู้ป่วยในเฉลี่ย สี่สิบ คนต่อวัน อัตราครองเตียงร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสามสอง อาคารผู้ป่วยนอกหลังนี้ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก สาม ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบเก้า ตารางเมตร ได้รับจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข จำนวน หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง ล้านบาท ก่อสร้างแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินนั้น เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก หนึ่ง ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ได้รับจัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข จำนวน แปดจุดหกห้า ล้านบาท ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการจำนวน สิบสอง บูธ บูธสุขภาพพระสงฆ์ไทย ห่างไกล เอ็น ซี ดี สื่อสารสุขภาพดีสู่ประชาชน บูธโรคอ้วน โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจ ผ่าตัดวันเดียวกลับ โอ ดี เอส เอ็น ซี ดี ไต ตรวจมะเร็งปากมดลูก ฉีดวัคซีน เอช พี วี มอบเครื่องช่วยฟัง ผ่าตัดนิ้วล็อก ต้อกระจกและจอประสาทตา ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอ เยี่ยมพบปะแกนนำมวลชนอสมที่เฝ้ารอต้อนรับเพื่อขอบคุณในการผลักดันเรื่องพรบอสม การดูแลสวัสดิการอสมและการพัฒนาศักยภาพอสม พร้อมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนได้ย้ำว่าภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีเพียงแค่การรักษาโรคแต่ต้องทำให้ประชาชนทุกช่วงวัยเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันทั้งในเมืองและชนบททุกบาททุกสตางค์ที่รัฐลงทุนต้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนพร้อมทั้งชื่นชมบทบาทอสมที่ถือเป็นกำลังสำคัญในการสื่อสารความเสี่ยงเฝ้าระวังสุขภาพและดูแลประชาชนในชุมชนอย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นกลไกหลักในการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่กำลังเป็นปัญหาสุขภาพสำคัญในปัจจุบัน โครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข มีเป้าหมายเพื่อยกระดับสุขภาพประชาชนอย่างรอบด้าน ทั้งการดูแลสุขภาพทุกช่วงวัยด้วยบริการที่เหมาะสม การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์ การขับเคลื่อนการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การเสริมสร้างศักยภาพอสมให้ดูแลชุมชนได้ดีขึ้น การยกระดับคุณภาพโรงพยาบาลทุกระดับ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน และผลักดันแนวคิดดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งกายและใจ ทั้งหมดเพื่อสร้างระบบสุขภาพที่เข้าถึงได้ มีคุณภาพและยั่งยืนตามหลักการที่ว่า อสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็ง และเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี
ไม่มีคนอ้วนเลย ความที่สุดโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วทำหน้าที่พิธีกรครับ